ช่วงหลังๆ มานี้ในโลกการทำงานมีศัพท์ใหม่ๆ ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วหลายคำเนี่ยก็สะท้อนพฤติกรรมที่บางทีเราก็เห็นกันจนชินตา หรือ เอ๊ะ บางทีเราอาจจะเผลอทำเองโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ วันนี้เราจะมาเจาะลึกพฤติกรรมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆกันค่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เพื่อนร่วมงานที่แบบ อือหือ ถอนหายใจทีหนึ่งดังไปสามโต๊ะ พิมพ์คีย์บอร์ดเสียงดังสนั่นเหมือนกำลังรบอยู่ หรือคอยอัปเดตในแชทกลุ่มตลอดเวลาว่า งานเยอะมากๆ ไม่ได้พักเลย พฤติกรรมแบบนี้เนี่ยดูเผินๆก็เหมือนคนทุ่มเทกับงานดีนะครับ แต่จริงๆ แล้ว พฤติกรรมแบบนี้มันมีชื่อเรียกของมันอยู่นะครับ ใช่แล้วครับ พฤติกรรมการทำงานให้ดูยุ่ง หรือการป่าวประกาศว่าฉันทำงานหนักนะ แบบนี้ล่ะครับที่เขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า Loud Labour หรือแปลตรงๆก็คือการทำงานแบบเสียงดัง ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากในโลกการทำงานเลย เอาล่ะ แล้วนิยามจริง ๆ ของเจ้า Loud Labour เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ มันถูกมองเป็นขั้วตรงข้ามกับเทรนด์ฮิตก่อนหน้านี้ ที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ Quiet Quitting นั่นเองครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ หัวใจของ Loud Labour เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การทำงานให้เสร็จนะ แต่มันคือการป่าวประกาศ ให้คนรอบข้างได้รับรู้ว่า โอ้โห ดูสิ ฉันกำลังทำงานหนักมากนะ คือเน้นไปที่การสร้างภาพลักษณ์ให้คนอื่นเห็น มากกว่าจะไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ของงานจริง ๆ พอเอามาวางเทียบกันแบบนี้ โอ้โห เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ ว่ามันคนละขั้วกันเลย ถ้า Quiet Quitting คือการทำงานตามหน้าที่แบบเงียบๆ ไม่ทำเกินหมดเวลาก็กลับบ้าน แต่ Loud Labour นี่สิครับ ตรงข้ามสุดๆ เหมือนกับเอาโทรโข่งมาตะโกนบอกคนทั้งออฟฟิศว่า ดูนี่สิ ฉันทุ่มเทสุดๆ ไปเลย เพื่อให้ทุกคนต้องหันมามอง ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เข้าข่ายว่าเป็น Loud Laborer มันมีสัญญาณอะไรให้เราพอจะสังเกตได้บ้างไหม มาดูกันครับ สัญญาณเตือนเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ เลยนะครับ อย่างเช่น การโพสต์ความสำเร็จทุกอย่างลงโซเชียลมีเดียทำอะไรนิดหน่อยก็ต้องให้โลกรู้ หรือการส่งอีเมลอัปเดตงานแบบถี่ยิบทั้งๆที่ไม่จำเป็นเลย ไปจนถึงการแสดงออกทางกายอย่างการตั้งใจนั่งทำงานจนดึกดื่น เพื่อให้คนอื่นเห็น ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมีเป้าหมายเดียวเลยครับ คือการสร้างภาพให้คนอื่นรับรู้ว่าฉันนี่แหละทำงานหนักที่สุด ถ้าให้สรุปแบบสั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือสำหรับคนที่เป็น Loud Laborer แล้วเนี่ย ภาพลักษณ์ของการเป็นคนขยัน มันอาจจะสำคัญกว่าผลงานที่มีคุณภาพจริงๆซะอีก ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมคนเราถึงต้องทำแบบนั้นล่ะ พฤติกรรมแบบนี้มันเกิดจากนิสัยของคนคนนั้นอย่างเดียวจริงๆหรอ หรือว่ามันมีรากของปัญหาที่มันลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ ต้องบอกว่าคำว่า Loud Labour เนี่ยไม่ใช่คำที่คิดกันขึ้นมาเล่น ๆ นะครับ แต่มันเป็นแนวคิดที่ถูกวิเคราะห์อย่างจริงจังเลย โดยศาสตราจารย์แอนเดรส ไปเซอร์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมองค์กร เรื่องนี้มันเลยมีที่มาที่ไปที่จริงจังกว่าที่เราคิดครับ ซึ่งศาสตราจารย์สไปเซอร์ก็ได้ชี้ไปที่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้ว Loud Labour ไม่ใช่ปัญหาที่ตัวบุคคลหรอกนะ แต่เป็นผลพวงมาจากวัฒนธรรมองค์กร ที่ไปให้รางวัลกับการแสดงออกว่าทุ่มเท มากกว่าจะวัดกันที่ผลงานจริง ๆ พูดง่าย ๆ ก็คือ เมื่อองค์กรให้รางวัลกับการแสดง พนักงานก็ย่อมต้องผันตัวมาเป็นนักแสดงจริงไหมครับ พอเราเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องมอง Loud Labour ในมุมใหม่ไปเลยนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วพฤติกรรมที่เราเห็นเนี่ย มันอาจจะเป็นแค่อาการที่แสดงออกมา ไม่ใช่ตัวโรคที่แท้จริง ดังนั้นเนี่ย Loud Labors จึงไม่ใช่แค่พฤติกรรมส่วนตัวที่น่ารำคาญนะคะ แต่มันคือสัญญาณเตือน หรือเหมือนไข้ที่กำลังบ่งบอกว่า สุขภาพของวัฒนธรรมองค์กรนั้น อาจจะกำลังมีปัญหา หรือกำลังให้คุณค่ากับสิ่งที่ผิดที่ผิดทางอยู่หรือเปล่า และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันดูครับว่า ในที่ทำงานของเรา สิ่งที่ได้รับการชื่นชมและให้รางวัลจริง ๆ คืออะไรกันแน่ ระหว่างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ หรือคือการแสดงออกว่าทำงานหนัก เพราะคำตอบของคำถามนี้นะครับ อาจจะสะท้อนอะไรเกี่ยวกับองค์กรของเราได้มากกว่าที่คิดครับ